เสียงอะไรเนี่ย
สุ่มเวลาชีวิตของคุณ
โอ้อะไรเนี่ย
สุ่ม ไม่สุ่ม
สุ่มก็ สุ่มก็ได้
สองวัน
ไม่นะ งั้นฉันต้องไปบอกเพื่อนๆแล้ว เธอได้เวลาชีวิตเท่าไหร่หรอ
เจ็ดสิบปี
เป็นเวลาให้ชีวิตให้เพื่อนแล้ว
แบ่งเวลาชีวิตให้เพื่อนคนนี้เร็ว
ฮะ
อืมเราได้สุเราได้เวลาชีวิตแค่หนึ่งอาทิตย์เอง เธอแบ่งให้เราหน่อย
แต่
หุบปาก
แต่ว่าเรามีชีวิตแค่สองวันเองนะ
โกหก
เธออยากได้เวลาชีวิตเพิ่มใช่ไหมเลยโกหก
ปะเปล่านะ
ไล่เตะมันออกจากกลุ่มเลยดีไหม
ได้เลย
ไม่เป็นไร ไปหาเพื่อนใหม่ดีกว่า กลุ่มนี้
มาเข้ากลุ่มเราไหม
ได้สิ เรากำลังหาคนเข้ากลุ่มอยู่พอดี
ได้ งั้นเดี๋ยวเราแอดเลยนะ ตืดตืดตืด
วันนี้จะมีเพื่อนเข้ามาใหม่นะ เชิญเลยนะ
โอเค
งั้นเรามาแนะนำตัวกันเถอะ ฉันชื่อวิกเตอร์ อายุสิบห้า
สวัสดี ฉันชื่อหลี่หนิง อายุสิบหก ฉันเป็นลูกครึ่งจีน ชิงฉงชังชิง
สวัสดี เราชื่อ <laughs> โยเนก
อายุสิบห้า
อายุสิบห้า
ส่วนเรา VS อายุสิบหก งั้นเราไปเล่นออบบี้สามคนกันเถอะ ฮัลโหล
เฮลโหล เรามีกันสี่คนแหกตาดูบ้าง
แล้วก็ไม่ต้องให้โยเน็กเล่นสิ จะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ทำไม
เราไม่เล่นก็ได้
หลังเล่นเสร็จ
สนุกมากเลยนะเดี๋ยวเราเล่นอีกกันไหม
โอเค โอเค
ได้เลย
เดี๋ยวจะโชว์เวลาชีวิตของทุกคนในสามสองหนึ่งอ้าว VS หนีบอกได้แค่หนึ่งอาทิตย์ ฮะ
เออ แม่เราเรียกไปซักผ้าก่อนนะ
เราจะตายในสามสองหนึ่ง
ไม่นะ
มีการปัดฝุ่นก่อนด้วย
ทำไม VS ต้องโกหกพวกเราด้วยเนี่ย หิวแสงเหรอ
เนาะเนาะเราเตะ
เทคสอง
เราเตะวีเอ็นออกจากกลุ่มกันเถอะ
ได้เลยก็กด
เฮ้ย กลุ่มมันแจ้งเตือนอะไรล่ะเนี่ย ฮะ ฉันเดินไล่ออกจากกลุ่มเหรอว้าย
เดี๋ยวเราต้องไปขโมยเวลาชีวิตของ VS มาให้โยเน็กนะ
ไปกันเถอะ
มาติ้วเสากันจะได้ขโมยเวลาชีวิตได้
เฮ้ย เราว้าร์ปมาแล้วเนี่ย ไม่นะ เราเดินขโมยพลังชีวิตอ้าตายดิ
เออนิวว่าก็ตาย ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
เราฟื้นคืนชีพเหรอเนี่ย
ใช่
เธอบอกขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ You're welcome ก็จบ
ยังไงต่อ
ตอบอย่าง bad ending
จบ มันแบดยังไง
มั้ง ไม่ bad ไง
มันแบด แบดบอยอย่างเงี้ยเหรอ